สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ MG Car Care Clinic ครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมารีวิวรถอะไรดี
รถ MGVS HEV นะครับ เป็นรถไฮบริดตัวแรกของทาง MG ของเรา เดี๋ยวเราจะมาพูดคร่าวๆถึงวิธีการใช้งานแล้วก็รูปแบบที่เปลี่ยนไปบางส่วน
เราจะลงลึกในทางเทคนิคนิดนึงนะครับเรื่องเครื่องยนต์เรื่องอุปกรณ์ใช้งานจริงๆของรถนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เครื่องยนต์ก่อนดีกว่าอาจารย์โน้ต
นะครับก่อนเปิดตัว ส่วน ครับ
ทีนี้เรามาดูในห้องเครื่องยนต์บ้างนะครับเปิดฝากระโปรงแล้วก็ดึงสายฝากระโปรงเสร็จแล้วก็เอามือล้วงเข้าไปเนาะตรงนี้
นี่ครับ ตัวนี้มีกลไกล็อกฝากระโปรงหน้าอยู่
โยกแบบนี้ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นก้านค้ำฝากระโปรงหน้าครับ
เรามาดู
เหมือนเดิม
มีอะไรบ้างตรงนี้ไปเลย
จะมาดูในส่วนแรกกันเลยนะครับ ก็คือตัวแบตเตอรี่ AGM นะครับ ขนาด 60 แอมป์
ครับ
ตัวนี้
อย่างนี้
นะครับ แล้วก็ถังพักน้ำใช้สำหรับหล่อเย็นระบบไฮบริดนะครับ ตัวมอเตอร์ตัว PEB
ครับ
ใช้ถังพักน้ำตัวนี้ที่มีเพิ่มมาจากรุ่นก่อนนะครับ ในถัดไปก็จะเป็นชุดควบคุมระบบไฮบริดนะครับ ชุดนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามา ตัวนี้จะทำงานคู่กับเกียร์ระบบ CVT
เป็นเกียร์ CVT นะรถรุ่นนี้ครับ
ใช่ครับ
เพราะมอเตอร์กับเกียร์อยู่ด้วยกัน
มอเตอร์กับเกียร์อยู่ด้วยกัน
ในชุดเลย
ส่วน
เครื่องยนต์
ด้านนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ที่มีระบบวาล์วแปรผันทั้งด้าน ไอดี ไอเสียเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเพิ่มแรงม้าขึ้นมาเป็น 177 แรงม้า โดยเอาตัวมอเตอร์เข้ามาช่วย นะครับ
ส่วนหม้อพักตรงนี้ครับ
หม้อพักตัวนี้ก็เป็นหม้อพักของระบบน้ำหล่อเย็นของตัวเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งใช้ตัวหม้อน้ำในการระบายความร้อนเหมือนเดิมนะครับ
ก็ดูระดับน้ำนั่นแหละง่ายๆนะครับ
ครับก็ดูระดับน้ำจะมีระดับ max กับระดับ
ที่บอกอยู่
min อยู่ เราเติมอยู่ให้ขีด max พอนะครับ
โอเค
ถัดไปก็จะเป็นที่เติมน้ำฉีดกระจกนะครับ แล้วก็ตัวกล่องฟิวส์ที่เป็นตัวควบคุมระบบไฟต่างๆภายในรถยนต์
เปิดเลยครับ
นะครับ
เห็นตรงนี้เนาะเป็นกล่องฟิว
ตัวนี้ เป็นกล่องฟิวส์นะครับ
โอเคครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลำดับหมายเลขกล่องฟิวส์ที่บอกนะครับ ตัวนี้สามารถดูในตัว Owner Manual ได้อีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ ว่าเป็นฟิวส์ควบคุมในส่วนไหนบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวถอดฟิวส์ขนาดเล็ก แล้วก็ตัวถอดฟิวส์ขนาดใหญ่อีกด้านหนึ่ง
นี่ที่คีบให้
ครับ มีที่คีบไว้ให้
ตรงนี้ก็เป็นกระปุกน้ำมันเบรกเหมือนเดิมเนาะไม่มีอะไรระบบเบรกเหมือนเดิมเหมือนรถทั่วไป
ครับ กระปุกน้ำมันเบรกพร้อมตัวเซ็นเซอร์นะครับ เหมือนเดิม
การวัดน้ำมันเครื่องก็เหมือนรถทั่วไปรถเครื่องยนต์ทั่วไปนะครับไม่มีอะไร
การวัดน้ำมันเครื่อง ครับ แล้วก็มีเพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวไดชาร์จ ตัวนี้ทำหน้าที่ในการชาร์จไฟแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ด้วย มันสตาร์ทตอนไหนครับอาจารย์แมนตอนไหนบ้าง
เดี๋ยวชาร์จแบบพิเศษ ก็ตอนที่รถกำลังทำวิ่งอยู่เนาะมันอาจจะสั่งให้เครื่องยนต์ติดขึ้นมา
ครับ
ในขณะที่เราใช้ EV อยู่เนี่ย ก็ใช้ไดชาร์จตัวนี้เป็นตัวสตาร์ท
แล้วอย่างนี้เครื่องยนต์ตัวนี้มีมอเตอร์สตาร์ทไหมครับ
มีเครื่องยนต์สตาร์ทมอเตอร์สตาร์ทยังมีเหมือนเดิมนะครับไว้เวลาที่เครื่องยนต์จอดเราดับเครื่องเนี่ยเราจอดอยู่กับที่รถไม่ได้วิ่งเนี่ยเขาก็จะใช้มอเตอร์สตาร์ทปกติเหมือนรถทั่วไปแหละแต่ตัวนี้
ตัวนี้ใช้สตาร์ทตอนที่วิ่งอยู่
ที่รถมันวิ่งอยู่ ใช่
นะครับเพราะเสียงค่อนข้างเงียบใช่ไหมครับตัวนี้
ก็เป็นสายพานเนาะ ใช่ก็เสียงเงียบมาก
แล้วหลักการก็คือหมุนหน้าเครื่องให้เครื่องยนต์ติดขึ้นมา
ใช่ก็ใช้สายพานนี่แหละข้างหน้านะครับ
โอเคทำหน้าที่ในการชาร์จไฟแล้วก็สตาร์ทรถด้วย
ใช่ใช้ชาร์จไฟ12 โวลต์แบตเตอรี่นั่นแหละนะครับ
แล้วตัวสายสีส้มๆนี่ครับอาจารย์เป็นสายไฟอะไรบ้างเอ่ย
ก็เป็นชุดสายไฟแรงสูงเนาะตัวนี้ก็พยายามอย่าไปใช้มือสัมผัสแล้วกันนะครับเพราะว่ากระแสไฟฟ้าค่อนข้างสูง
ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
แรงดันประมาณ300กว่าโวลต์นะครับก็เหมือน
300ขึ้นแน่นอน
ที่เป็นสีส้มๆห้ามไปสัมผัสมันแล้วกันนะครับให้
ครับล้างได้ไหมครับแบบนี้
แนะนำอย่าใช้น้ำแรงดันสูงแล้วกันนะครับใช้วิธีการใช้ผ้าหมาดๆเช็ดเอา
ครับ หรือไม่ก็หัวเป่าลม
นะครับ
นะครับเป่าฝุ่นอย่างเดียว
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับข้างในก็เป็นปั๊ม ABS เนาะระบบ ABS อยู่ด้านหลังนะครับ
ครับให้มาเหมือนเดิมนะครับระบบความปลอดภัยครบ
ฟังก์ชันเพียบ โอเคในห้องเครื่องยนต์ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ
เท่านี้ก่อนเดี๋ยวมารีวิวกันใหม่อีกรอบนึง
ครับ